2 1
โอ้ครับ
เอาละเอาอันนี้ออกก่อนโอเคเอาละครับเฮ้ย สวัสดีครับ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  อันนี้ออก เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับVG-TIME ตอนนี้อยู่กับผมเอเชียดากับ PSM 01016635กับ อย่างนี้อ่ะพี่ครับได้ยิ้มด้วย กับพี่แชมป์นะครับ นิ่ง พูดอะไรบ้างครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็ต้องมาไม่ใช่วันนี้เราก็แกะกล่องไอ้มันมีไอ้ BT02 กับ03ไอ้ 02กับ02แต่เป็น021
เอ้ยวันนี้
022งงไหม
งง
ไม่เป็นไรมันก็ 2กล่องแล้วแหละ
เฮ้ย วันนี้เรามีมัสคอตในการแกะกล่องอันใหม่
ก็คือสนับสนุนโดยขนมปังยี่ห้อดังนะครับเนี่ยนั่นแหละอันนี้เอาไปทีละคลิปเราคลิปแรกเราแกะอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น list เขาบอกว่ามีนารุคามิ23ใบรอยัล6ใบเกนเนเจอร์22ใบ ก็ตามนั้นโยนทิ้งไปแล้วมาดู
เดี๋ยวเด็กนี้ไม่มี แจกฟิลอะครับ
ไม่มีแจก field ครับเพราะมันเป็น booster เขาคงเปลี่ยนนโยบายแล้วแต่ก่อนมันแจกทุกกล่องเลยจนเราจะล้นไปแล้ว อันนี้มันก็มี3 clan แต่ละหลักก็2 clan แยกก่อน เอาละอันนี้ก็เราก็แยกมาเป็น3 clan ก็คือกล่องนี้มันจะมีนารุคามิรอยัลแล้วเกนเนเจอร์ คุณ อะไรนะ PSM 016635รู้ไหมครับนารุคามิเป็น clan อะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับดีเลยเรามีคนไม่รู้อย่างนี้เพื่อให้มันมีคนตั้งคำถามแล้วเราจะได้อธิบาย นารุ <laughs> clan นารุคามิมันเป็น clan ที่ทำลาย rear guard อีกฝ่ายได้
อืม
แต่ว่ามันจะต่างกับ clan โรตรงที่ว่ามันไม่ได้ทำลายอย่างเดียว มันทำลายแล้วแบบว่า มีความสามารถต่ออีกด้วยอย่างถ้าเป็นไฮโร่มันจะทำลายแล้วก็ทำลายต่อทำลายต่อทำลายต่อแต่นี่มันจะทำลายแล้วอาจจะมีจั่ว หรือ อย่างแต่ว่าของยุคนี้มันจะทำลายแล้วก็บายไปด้วยก็คือแบบออกนอกเกมถ้าเป็นยูกิก็ออกนอกเกม อันนี้ของนารุคามิภาคนี้คือทำลาย แล้วก็ออกนอกเกมก็คือบายออกเรื่อยๆมันก็จะต่างกันตรงที่ว่ามันจะตีมันไม่ได้เน้น Vanguard มากกว่า แล้วก็จะเน้นทำลายแถวหน้าอีกฝ่าย ด้วยในบางตัว ก็ดูกัน อันนี้คือไอตัวฐานหน้ากล่องของนารุคามิความสามารถมันคือพอเราเรียกเกรดสี่มาปุ๊บเราก็ counter blast หนึ่งแล้วก็ยิง rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบเลือกได้เฉพาะแถวหน้าแล้วก็ยิงปุ๊บมันก็ออกนอกเกมด้วย
อันนี้ต้องเป็นแวนไหมครับ
ป้องเป็น van ส่วนใหญ่มันเป็น Vanguard ชื่อเกมเป็น Vanguard ความสามารถ
ไม่สมมติต้องเป็นแวนหรือว่าต้องเป็น rear guard ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ไม่ตัวนี้ความสามารถเฉพาะ Vanguard
อืม
อ๋อแล้วก็เกรดสี่สองใบอันนี้ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีทุก clan ก็คือถ้าตีฮิตแล้วจะได้ความสามารถได้ อันนี้มันบอกว่าถ้าตีฮิตปุ๊บอีกฝ่ายต้อง retire การ์ด rear guard ตัวเองหนึ่งใบ คือนารุคามิอ่ะมันจะมีพวกที่ให้อีกฝ่ายเลือก retire เองด้วย คังเอโร่ไม่มี แล้วก็พอ retire เสร็จปุ๊บเราเลือก bind การ์ดใน drop zone ของคู่แข่งได้อีกสองใบ ก็คือ อาจจะทำให้ Legion ไม่ได้ เพราะว่าไม่มี drop zone อาจจะ แล้วก็ใบนี้ใช้ใน stride 2ก็คือถ้าเรียกออกมาเป็นตัวแรกความสามารถจะยังไม่ทำงาน มันต้องหงายตัวเองใน G zone อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเลือก retire rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วพลังจะบวกตามช่องที่ว่างอยู่ของอีกฝ่ายแถวหน้าช่องละ5,000ก็ประมาณนี้ ที่เหลือมันก็จะเป็น trigger นี่ trigger แบบมีความสามารถ stand trigger หงาย damage จั่วการ์ด ถ้าเมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ตัวนี้เอาตัวนี้เอาเข้า deck จั่วการ์ดหนึ่งใบหงายการ์ดหงาย damage หนึ่งใบ แล้วก็มีของอันนี้ของสายเก่า eraser ของภาคเก่า มีของมันเพิ่มมาให้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ trigger ธรรมดา แล้วก็ตัวนี้มันเป็นคู่ Legion อ่ะ มันเอาตัวเกรด3ตัวเก่าของภาคนู้นมาเป็นคู่ให้ตัวเนี้ย
ภาคไหน
ภาค2อันนี้ภาค5แล้ว ตัวของภาคเก่านู้นนะ มันจะ counter blast 3แล้วทำให้ตานั้นตีแถวหน้าอีกฝ่ายได้ทั้งหมดพร้อมกัน
อืม คาตบาสามเมืองอยู่นะ
เออ ใช่ในยุคนั้นมันถือว่าเก่งไงแต่ตัวเนี้ยมันเป็น Legion คู่ Legion คือเรียกตัวนี้แล้วก็เรียกไอ้ตัวนั้นอ่ะ มาเป็นคู่ให้ เสร็จแล้วความสามารถตัวนี้คือทำให้ไอ้ถ้า counter blast 3ตัวนั้นอ่ะไม่ต้องใช้ counter blast คือตีแถวหน้าตลอดเลย แต่เป็น limit break แล้วก็ที่เหลือ อันนี้ก็เป็นอีเรเซอร์เหมือนกันก็คือของภาคที่3ใช่ภาค3มันจะมี Narukami clan อีเรเซอร์ อันนี้ก็ตัวรับ boost จะ retire rear guard อีกฝ่ายแล้ว bind ทิ้ง เสร็จปุ๊บตัวนี้ตี Vanguard ไม่ได้แต่พลังมันจะเยอะ ง่ายๆ แล้วก็ Perfect Guard แบบใหม่ที่ว่าเวลาใช้ปุ๊บ ถ้าเคยใช้ ถ้ามีตัวมันเองอยู่ใน drop zone เราสามารถหงาย damage ได้ เพิ่มหนึ่งอัน
อืม
ส่วนอันนี้ก็ทิ้ง ทิ้งตัวมันเองแล้วเกมจะเป็นบวก2ก็เป็น3ใช้สำหรับ ตอนเรียกเกรด4ที่เหลือก็ ไม่ค่อยมีอะไร มีตัวพลัง8,000ตัวใหม่ ตัวพลัง10,000ตัวใหม่ แล้วก็ตัวเริ่ม
ก็เริ่มวันนี้5,000
ใช่ ตัวเริ่มตัวนี้มันบอกว่าเมื่อ การ์ดของอีกฝ่ายเข้าสู่ bind zone จากความสามารถของการ์ดคุณก็คือเมื่อเราการเอาการ์ดอีกฝ่ายออกนอกเกม ตัวนี้พลังจะบวก3,000ก็คือถ้าเอาออกเยอะๆมันก็จะบวก3,000เรื่อยๆอ๋อแล้วก็ตัวนี้ ค่อนข้างเก่ง เวลาตีบวก4,000ทันที แต่ว่าติด GB 1แล้วก็ตี rear guard ไม่ได้
TB1นี่คือ
ก็คือต้อง stride ไปละครั้งหนึ่ง ต้องเรียกเกรด4ไปละครั้งหนึ่ง ก็มีของเสริม eraser ไว้หงาย damage แล้วก็ retire ทั้งสองฝ่าย อ่ะต่อไปเป็น Great Nature รู้จัก Great Nature ไหมครับคุณ PSM
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
อืม อืม
เฮ้
อืม
เฮ้โอเค
อืม
Great Nature มันเป็น clan สัตว์ป่า อ่ะ Great Nature มันคือ clan ที่แบบว่าจะเพิ่มพลัง rear guard เยอะๆแต่พอตอนจบ turn rear guard ที่ถูกเพิ่มพลังจะถูกทำลายทิ้งจะถูก retire ทิ้ง แล้วก็ได้จั่วการ์ด คือมันจะมีความสามารถประเภทว่า เพิ่มพลังให้ rear guard ตัวหนึ่ง4,000เมื่อจบ turn retire ตัวนั้น แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ประมาณนี้ไอ้อย่างนี้ไอ้นี้ตัวเกรด4ตัวนี้ความสามารถมันคือเมื่อตี Vanguard อีกฝ่ายปุ๊บเลือก rear guard 2ใบทั้ง2ตัวจะบวก 4,000 แล้วพอจบ turn จะถูก retire
ทั้งสองตัว
ใช่ตัวที่บวกพลังไปแล้ว ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ คล้ายๆกันแต่มันจะโหดกว่าคือเมื่อมันต้องหงายตัวเองก่อนใบหนึ่งใน G Zone แล้วก็ต้องใช้ในตาที่2ต่อ stride ที่2เท่านั้นเพราะว่ามันนับว่าต้องมี G Zone หงายแล้ว2ใบถึงจะใช้ได้ เลือก rear guard 2ใบให้บวกพลัง 4,000 แล้วมันจะได้แล้วไอ้2ตัวนั้นอ่ะเวลาตี ถ้าพลังมันถึง 20,000 อีกฝ่ายจะห้ามใช้เกรด1ขึ้นไปการ์ด ก็คือห้าม perfect guard rear guard ตีแรงอารมณ์นั้น อันนี้ก็ heal ก็อันนี้ก็ stand trigger แบบมี skill ถ้าตก drop zone ก็คือ ถ้าถูกชี้แล้วบวกเพิ่มพลังอะไรพวกนี้นะพอตก drop zone ปุ๊บก็ counter blast หนึ่ง หาชื่อตัวเนี้ยจากกองจาก deck แล้วเอาขึ้นมือจั่วฟรีว่างั้น นี่ก็ trigger ก็อ๋อนี่ตัวรับ boost ก็ เวลาโดน boost แล้วตี Vanguard ก็ counter blast หนึ่งแล้วก็ไปเลือกอีกตัวหนึ่ง stand ตัวอื่นได้คล้ายๆคล้ายๆโนวา แล้วก็บวกพลัง 4,000 ตัวนั้นบวกพลัง 4,000 ตัวนั้นแล้วก็ ตอนจบ turn มันจะตายแล้วได้จั่วการ์ด ไอ้ข้อดีของมันนี้คือมันชี้ตัวซ้ำได้ แล้วถึงมันก็ตายตัวเดียวแต่ได้จั่ว2ใบอะไรอย่างงี้จริงๆตัวนี้ถ้าตี hit Vanguard แล้วพลังมันเกิน 20,000 ก็จะได้จั่วการ์ดคือมันจะแบบเนี้ยคือแบบ ถ้าพลังถึง จะได้ความสามารถแล้วก็ตายตอนจบ turn แล้วก็ได้จั่วการ์ดใหม่อันนี้ก็ perfect guard ที่ใช้แล้วถ้าใช้เป็นครั้งที่2คือแบบมีการ์ด perfect guard อยู่ใน drop zone อยู่แล้ว มันก็จะหงาย damage หนึ่ง ส่วนอันนี้ พอเรียกเกียร์4มาครับปุ๊บก็เป็นฐาน stride counter blast หนึ่งแล้วก็บวก 4,000 ให้การ์ดได้2ใบ แล้วเมื่อ จะว่าไงดี เมื่อมันตีฮิตแล้ว เมื่อมันตีแล้วพลังเกิน 20,000 จั่วการ์ด1ใบ ส่วนใหญ่ deck นี้มันจะจั่วเยอะ ตัวพลังหมื่น ตัวใหม่อ๋อนี่ไงตัวปลด limit เนี่ยมันจะบอกว่า limit break ใช้ได้เลย ถึงแม้ว่า damage จะไม่ถึง4มันก็ออกมาเรื่อยๆของตัวนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็เก็บตัวที่ทิ้งแล้วเก็บบวก2อันนี้ก็ตัวพลัง 8,000 ตัวใหม่ก็เท่านี้ประมาณนี้ ไม่มีอะไรหรอก เพราะเราการ์ดไม่ค่อยครบเราคงไม่ได้เล่นแค่นี้กันเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้าย Royal Paladin อันนี้เป็น critical ตัวใหม่ ที่มีความสามารถ เวลา Vanguard ตีถ้า Vanguard มันชื่อเอาไมก็คือตัวเกรด3ตัวหลักนะ ถึงเป็นเกรด4ก็ยังนับเพราะมันได้ชื่อเกรด3ด้วย พลังจะบวก5,000แล้วตัวนี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็ใบนี้ยิง damage อีกฝ่ายได้เลยดื้อๆถ้าเรามี rear guard 5ใบ counter blast 2อีกฝ่ายโดน damage 1
ก็คือจบเกม
ไม่แต่มันห้ามแบบตายเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ห้ามแบบตายเลยต้องแบบแต่ได้ยิง damage 1อ่ะส่วนอันนี้มันก็คล้ายๆกับตัวเก่าของตัวอื่นไอตัวอะไรนะอีกตัวหนึ่งที่มันของกล่องที่แล้วที่มันลงมาปุ๊บ soul blast 1 counter blast 1แล้วเรียกพวกได้ แต่ตัวนี้มันเรียกมาแล้วบวก 2,000 ด้วยแต่ว่า Vanguard ต้องเป็นชื่อเอาไมเท่านั้น
เอาไหม
เอาไมไม่ใช่เอาไม้คนละเรื่อง ส่วนอันนี้ไอตัวนี้เป็นตัวที่น่าเจ็บใจมากเพราะว่าใบนี้มันมีใบที่ skill เหมือนกันใบนี้เลยคือเมื่อถูกเรียกจาก deck ปุ๊บ soul blast 1จั่วการ์ด1แต่มันเป็น promo ซึ่งมันค่อนข้างหายากซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่มัน reprint มา ไม่ใช่ reprint มันออกใบใหม่แต่ skill เดิม แล้วก็ใบนี้อันนี้2ใบนี้เป็นของ Jewel Knight ไอตัวนี้จะ boost 10,000แต่ว่ามันไม่เชิง boost พอลงมาปุ๊บถ้ามี rear Jewel Knight เยอะพอ3ใบ มันก็จะเพิ่มพลังตัวข้างหน้า10,000แล้วก็ตัวนี้ก็จะ rest เงียบก็จะ boost ไม่ได้ก็เพิ่มพลังตัวข้างหน้า10,000ไปแล้ว ส่วนตัวนี้เวลา
ก็เท่ากับว่ามัน7,000บวก3,000
ไม่อ๋อใช่7,000 บวก 3,000บวกให้ตัวข้างหน้า
อืม
ไม่แต่มันไอ Jewel Knight มันมีตัวที่พลังโจมตี10,000อยู่ไง
อืม
มันก็กลายเป็น21,000ก็กาด15,000ส่วนตัวนี้ พอ intercept ปุ๊บ soul blast 1 shield บวก10,000ก็คือกลายเป็น intercept 15,000แต่มันต้องมี Jewel Knight 3ใบ เป็น rear guard ก็ ประมาณนี้ของนี้เอาแล้วก็มีอันนี้สุดท้าย อันนี้เป็น6ใบที่มันให้ที่มันแถม ไม่เชิงแถมอะที่มันอยู่ท้ายกล่องนี้ด้วยอันนี้เป็นสุ่ม
สุ่ม
น่าจะเป็นสุ่มนะ แต่เราได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นของแต่ละ clan นี่ของ Royal Paladin ใช้กับ deck ที่มีชื่อ Butter Blade ใช้กับ Seeker ได้เพราะว่ามันมี Vanguard มันชื่อ Butter Blade ได้ส่วนนี้ของ Revenger ของ Shadow Paladin อันนี้ของ Murakumo นี่ของ Link Joker สายนั่นอะเอเกนดิออส ที่จะชนะทันทีถ้าอีกฝ่ายล็อกครบ 5เกนดิออส
สายเลยนะ สายไปแล้ว
สายไปแล้ว
เราครบห้าได้ยังไงเนาะ
มันได้นะก็โดนมาแล้วแพ้มันแล้วรู้ป่ะ
จริงดิ
ก็มันได้อะมัน break ride อะแล้วมันก็ล็อก2แล้วใช่ป่ะ
อ่า
แล้วมันก็ลงเรียกอีกไอตัวที่มันบังคับให้ลงจาก top deck มาวางคว่ำอ่ะอีก3ตัวเว้ย แล้วมันก็ไม่ตีเราเว้ย
ไม่ตีเราด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้ heal ไง Vanguard ถ้ามันเช็คอะ
โอ
มัน้ให้ตัวเอง damage 5มันเป็น limit break 5แล้วมันก็ไม่ตีเราเดี๋ยวมันเช็คได้ heal แล้วพอเราจบแล้วเราทำแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
โคตรแย่
นั่นแหละก็ไอ้นี่มันก็ช่วยให้ฝ่ายล็อกครบ5ได้ไวขึ้น ส่วนนี้ก็ของ เทเนเจอร์อันนี้ของคอฟอร์ส ก็กล่องนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะก็กล่องนี้ก็ประมาณนี้ครับมันก็มี3 clan จริงๆก็2แหละแต่ ไอ้รอยอมมีแค่6ใบแต่มันมีใบนี้ด้วยก็ไว้ใช้กับซีเกอร์ได้นะครับ ก็ใครที่เล่นซีเกอร์ก็ไปขอซื้อเพื่อนนะครับไอ้ใบเนี้ย น่าซื้อได้ในสักใบละประมาณ
น่าจะตอนแรกไม่แต่ง
ไม่เกิน10 บาทครับผมตั้งราคาให้เลยขายก็ขาย10 บาทนะ <laughs> ใบนี้ไปใส่ในซีเกอร์ได้
ใบไหน
มันบอกว่าต้องให้มี hard card ชื่อบัตเตอร์
ปัตเตอร์คือไงนะ
พลาสเตอร์
อ่ะ
ขอโทษครับ
ก็นั่นแหละใช้ได้มันจะบวกคีย์
ครี
อ๋อไม่ดิ มันจะบวกคีย์ก็ถ้ามีการ์ดอยู่ใน soul ที่ชื่อบัตเตอร์2ใบหรือมากกว่า
เฮ้ยมีตัวชาร์จปะล่ะ
ไม่ได้หรอ deck ซีเกอร์มันจะยังทำอย่างนั้นไม่ได้แต่มัน deck เก่าๆไอ deck นั่นนะไอ deck ไอตัวนั้นน่ะไอบาเจตตี้อ่ะที่มันเรียกบัตเตอร์ดาร์กับบัตเตอร์เบดเข้า soul นึกออกปะ เออใช้กันเนี้ยแล้วมันจะ แบบว่า
ยาก
เออ
<laughs> บอกเลยว่ายาก
เอาแหละก็ประมาณนี้ครับกล่องนี้ก็ อย่างที่นารุคามิกับ อะไรวะกับเกเนเจอร์
ไอยอันนี้ไม่เปิดดูการ์ดสุ่มเหรอ
อันเนี้ยอีกแล้วโอเคอันนี้นะ สุดแล้ว
สนับสนุนโดย
ขนมปังชื่อดัง
ไม่ชื่อดัง จะว่าไปงานแข่ง Vanguard คราวนี้มันให้จองออนไลน์ได้ด้วย
เอ้ยแข่งรอบไหนแข่ง
เดี๋ยว
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องตื่นไปตี
วันไหน
4แล้วดิ
ไม่ตื่นแล้ว คราวที่แล้วตื่นไป8
อ้าวไม่ตื่นแล้วเลยเหรอ
โมงทันเลย ไป6 โมงปะแต่8 โมงก็ยังทันนะมีคนไป8 โมงทัน ก็เขาก็จัดการดีขึ้นเรื่อยๆ
แข่งวันไหนแข่งวันไหน
วันที่11 12อันที่11วันที่11มีนา
เดือนหน้าเฮ้ยเหมือนจะว่า
ได้แบบนี้ ที่เขาที่แล้วได้ เหมือนรู้สึกว่านี่จะเป็นเซตเดียวกับที่สุ่มกับไอ้กล่อง นี้นะโทษไอ้กล่องเนี้ยเซตเดียวกับที่สุ่มด้วยกันเพราะว่ามันเหมือนจะ มาได้ใบซ้ำแบบตอนเซตนั้นแต่ก็ยังไม่ครบ4แหละก็ดีไป ก็
มีอีกไหม มีอีกไหม
ไม่ มีอะไรอีก
สุ่มไหมสุ่ม
ไม่กล่องหนึ่งมันสุ่มใบเดียว
อ๋อสุ่มใบเดียว
ที่เหลือคือแน่นอนเป๊ะๆอย่างนี้ได้อันนี้เนี่ยสองกล่องได้นี้
อ๋อ
เอาละตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่ออีกกล่องหนึ่ง กับอีกตอนต่อไป
เอ้ยเก็บเปล่าเก็บเปล่า
เก็บอะไรเก็บนั่นนะโอเค
สุ่มสุ่ม
สุ่มอะไรเย้
สุ่มไหมสุ่ม
สุ่มอ๋อนี่เก็บ นี่แยกไว้ก่อน แยกไว้ตรงไหนก่อน